ราศีต่อไป ราศีพฤษภ ไพ่ใบแรกที่จับได้ หลวงพ่อบ่าวเอิง ใบที่สองเรือนไทย ใบ ที่สามรัชกาลที่สาม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภกันสักนิดนึงก่อนนะครับครั้งนี้เรากลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ หลายคลิปที่เราออกไปเนี่ยทุกท่านคงรู้จักหลวงพ่อบ่าวเอิงแล้วและครั้งนี้หลวงพ่อบ่าวเอิงไพ่หลวงพ่อบ่าวเอิงเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ คุณผู้ชมรู้จักวัดยวนสะพานขาวไหมครับตรงแยกนางเลิงตรงแถวตลาดนางเลิ้งเนี่ยแหละครับ หลวงพ่อบ่าวเอิงท่านเป็นพระ สายมหายานนะครับคุณผู้ชมครับในสมัยก่อนเนี่ยครับนับย้อนหลังไปประมาณเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วเนี่ยหลวงพ่อบ่าวเอิงท่านจะเป็นพระที่เข้าทรงนะฮะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะได้ยินข่าวการเข้าทรงที่วัดยวนสะพานขาวเนี่ยคนที่อยู่แถวนั้นนะครับโอ้โหก็จะเนืองแน่นเข้ามาดูหลวงพ่อบ่าวเอิงนะครับ ทำพิธีกงเต็กหรือพิธีอุทิศบุญให้แก่ญาติผู้ล่วงลับแล้วที่วัดยวนสะพานขาวนะครับได้เกิดตำนานขึ้นหลายตำนานนะฮะไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระพรหมครั้งแรกพระพรหมเนี่ยนะฮะจะอยู่ในวัดหลวงพ่อบ่าวเอิงองค์หนึ่งแล้วอีกองค์หนึ่งจะอยู่ในทำเนียบรัฐบาลซึ่งจะมี2องค์แล้วได้กำเนิด นะครับหน้าตานะครับหรือลักษณะนะครับของหมอชีวกะโกมารภัจขึ้นมาที่นี่เหมือนกันสมัยก่อนนะครับในตามตำนานเนี่ยคุณผู้ชม เขาก็ถามว่าหน้าตาเนี่ยของหมอชีวกะเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็ปรากฏว่ามีรูปขึ้นมาบนเล็บแต่อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับคุณผู้ชมครับเราอยากจะบอกชาวไพ่รัตนะสักนิดหนึ่งว่าเราอย่าพึ่ง งมงายนะครับเอาเป็นว่าเป็นเรื่องเล่าและเป็นตำนานที่เล่าขานต่อๆกันมาก็แล้วกันครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับชาวราศีพฤษภท่านมีโอกาสนะครับท่านไปทำบุญนะฮะกราบสักการะบูชาหลวงพ่อบ่าวเอิงนะครับที่วัดยวนสะพานขาวสักครั้งหนึ่งเพื่อเสริมความเป็นมงคลและสิริมงคลนะครับทำบุญก็ได้นะครับตามอายุนะครับหรือ5 บาท 10 บาทไปสักการะขอพรอันเป็นมงคลนะครับจะได้ปัดเป่าอุปสรรคต่างๆคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมพอคุณผู้ชม ไหว้พระเสร็จปุ๊บเดินไปข้างหลังนะครับจะมีรูปหุ่นขี้ผึ้งนะครับของหลวงพ่อเบาเอิงตรงนี้นะฮะต้องฉลกกับชาวราศีพฤษภอย่างมากไปกราบสักการะนะครับทำบุญที่วัดยวนสะพานขาวสักครั้งหนึ่ง นะครับหรือเป็นพระที่เขาเรียกว่านิกายมหายานคุณผู้ชมลองทำบุญที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับด้านข้างก็จะมีศาลเจ้าจีนแล้วพอคุณผู้ชมทำบุญเสร็จไฮไลท์สำคัญหรือเคล็ดลับสำคัญเลยของชาวราศีพฤษภนะครับที่ไพ่ใบแรกเป็นหลวงพ่อบ่าวเอิงในครั้งนี้ คุณผู้ชมเคาะระฆังสัก9ครั้ง ที่วัดยวนสะพานขาว สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคนะครับจะได้ถูกปัดเป่าไปทั้งหมด บาดเจ็บมาเยอะครับชาวพฤษภ ทำธุรกิจการงานนะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีปัญหาที่ทำงานนะครับกับเจ้านายหรือลูกน้องก็แล้วแต่ไปขอพรท่านนะครับให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคตรงนี้แล้วที่สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมอุทิศบุญนะครับให้แก่ญาติผู้ล่วงลับของคุณผู้ชมด้วยนะครับปู่ย่าตายายบิดามารดาไปขอโชคขอลาภขอความเป็นสิริมงคลที่วัดยวนสะพานขาวสักครั้งหนึ่งบางคนไม่เคยไปนะครับบางคนไม่เคยได้ยินถามว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอาจารย์วัดยวนสะพานขาวอยู่ตรงไหนผมบอกเลยนะครับคุณผู้ชม นางเลิ้ง นึกภาพออกไหมฮะตลาดนางเลิ้งนั่นแหละครับอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะคุณผู้ชมไปสักการะบูชาสักครั้งหนึ่งที่จอดรถดีนะครับกว้างขวางนะครับแล้วครั้งนี้ประตูโชคประตูลาภก็จะเปิดให้แก่ชาวราศีพฤษภครับ ไพ่ใบที่2ครับคุณผู้ชมครับเรือนไทย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่ผมชอบที่สุด เจ้าที่เจ้าทางหนุนนำแล้วสิ่งต่างๆหนุนนำให้คุณผู้ชมแล้วดูแลบ้านของท่านให้ดีถูบ้านท่านให้สะอาดนะครับทำความสะอาดครั้งใหญ่ๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตของชาวพฤษภปีใหม่ใครทำแล้วไม่เป็นไร ตรุษจีนใครทำแล้วไม่เป็นไรแต่ถ้าใครยังไม่ทำนะครับครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่สักครั้งหนึ่งแล้วโชคใหญ่ๆจะกลับเข้ามาบางทีชาวพฤษภไม่ชอบอยู่บ้านนะครับไม่รู้เป็นอะไรไม่ชอบอยู่บ้านเดี๋ยวออกเดี๋ยวมีเรื่องต้องออกอีกแล้วเดี๋ยวมีเรื่องต้องออกอีกแล้วเดี๋ยวมีเรื่องต้องออกอีกแล้วครั้งนี้ครับเดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะ หาวันว่างสักวันหนึ่งทำความสะอาดบ้านของท่านให้น่าดูให้สะอาดสะอ้านแขกไปใครมาเวลาเข้ามาถึงบ้านของคุณผู้ชมเขาจะได้ชมชอบแล้วมีแต่คำเป็นมงคล โอ้โหบ้านสวยมากบ้านสะอาดมากเลยนะเนี่ยเก็บซะเรียบร้อยเลยโอ้โหเดี๋ยวเงินทองไหลมาเทมาแน่นอนคำพูดดีๆนะครับคำเป็นมงคลก็จะเกิดขึ้นที่บ้านของคุณผู้ชมเองแล้วครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่อันดับแรกเลยดูแลพระในบ้านให้ดีก่อนบิดามารดานะครับ หรือว่าปู่ย่าตายาย ดูแลท่านให้ดี แล้วเดี๋ยวเทวดาจะหนุนนำใครมีนะครับ อุปสรรคติดขัดเรื่องใดก็แล้วแต่ลองทำความสะอาดบ้านดู รอบบ้านโอ้โหบางคนอยู่บ้านนะฮะ ไม่เคยเก็บของเลยทั้งหลังบ้านทั้งอะไรเสื้อผ้าบางทีอยู่ในตู้มาเป็น10 ปี ครั้งนี้ครับเป็นครั้งสำคัญลองออกมาบริจาคให้เขาสักครั้งหนึ่ง จะได้ละจากความตนีพุทธเจ้าท่านบอกไว้นะครับว่าการที่เราละจากความตนีอานิสงส์ตรงนี้นะครับการทำบุญเครื่องนุ่งห่มครั้งนี้ ก็จะส่งเสริมให้ชาวราศีพฤษภ การเงิน การงานและธุรกิจต่างๆทำให้เจริญรุ่งเรืองอย่างน่าใจหายเหมือนกัน เห็นไหมล่ะครับว่าไพ่รัตนะได้บอกกับคุณผู้ชมแล้วว่า ครั้งนี้มีโอกาส ที่จะประสบความสำเร็จ ฟังให้ดีนะฮะ มันไม่ได้มีเรื่องอะไรเสียเลย เพียงแค่คุณผู้ชมตั้งใจทำความสะอาดแค่นี้ ชีวิตของเรานะครับ มันก็จะดีขึ้น อยู่บ้านสะอาด อยู่บ้านเรียบร้อย กล่องเกิ่งลังโฟมลังอะไรที่อยู่หลังบ้านครับ ต่างๆ นานานู่นนั่นนี่ ห้องน้ำห้องครัวทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งครับ ร่วมมือร่วมใจชวนลูกทำชวนสามีชวนภรรยาทำ ทำไปเปิดฟังเสียงอ่านพระไตรปิฎกไป โอ้โห คุณผู้ชมไม่ต้องไปแก้กรรมที่ไหนเลย ไม่ต้องไปทำพิธีที่ไหนที่เสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับทำบ้านของเราเนี่ยครับให้มีความสุข บางทีมันร้อนรุ่ม อากาศมันร้อนอยู่แล้วทำให้ดีหน่อย มุ้งลงมุ้งลวด บานกงบานเกตทำความสะอาดให้หมด สักครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้ขอให้ชาวราศีพฤษภทำความสะอาดอย่างตั้งใจที่สุด และด้วยกำลังตรงนี้ครับ ด้วยแรงใจตรงนี้ครับ ด้วยความมุ่งมั่นตรงนี้ อุปสรรคต่างๆ ก็จะเปิดโอกาสหรือเปิดประตูมหาสมบัติให้แก่ชาวราศีพฤษภแล้ว เห็นไหมล่ะว่าไพ่รัตนะเป็นการทำบุญที่ไม่ยากเลย ใบต่อไปรัชกาลที่ 3 ใบนี้นะครับ ใบนี้สำคัญกับคุณผู้ชมมาก คุณผู้ชมฟังผมให้ดีนะสำหรับใครที่จะประกอบธุรกิจ หรือเริ่มต้นกำลังจะติดต่อดีลงานกับใครก็แล้วแต่ ผมขอร้องให้ชาวราศีพฤษภฟังผมครับ เวลาท่านจะทำอะไร ผมขอให้ชาวราศีพฤษภทำแบบตรงไปตรงมา ครั้งนี้อย่าซิกแซกนะครับ เพราะไพ่รัชกาลที่ 3 เกิดขึ้นกับท่านแล้ว คือไพ่แห่งการค้า ไพ่แห่งความสำเร็จ คุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะ ในสมัยรัชกาลที่ 3 บ้านเมืองของเรามีความร่มเย็นเป็นสุขมาก เรามีเงินมากนะครับ ตอนนั้นเราเก็บภาษีเก็บอากรต่างๆได้มากทำให้ในขณะที่เรามีเรื่องกับฝรั่งเศส มีสงครามในช่วงรัชกาลที่ 5 ท่านก็นำเงินถุงแดงที่รัชกาลที่ 3 ได้เก็บไว้ทำให้ประเทศของเรารอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนั้น แล้วไม่เป็นเมืองขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วไพ่ใบนี้นะครับ บอกแก่ชาวราศีพฤษภแล้วว่า โอเคทำความสะอาดบ้านให้สะอาด ไปกราบสักการะหลวงพ่อบ่าวเอิงสักครั้ง ไปกราบสักการะรัชกาลที่ 3 สักครั้งหนึ่งในชีวิต คุณผู้ชมเดินเข้าไปเลยครับ โบสถ์แรกจะเป็นพระประธานที่อยู่ในนั้นกราบสักการะบูชาทำบุญนะครับ แล้วแต่กำลังนะครับ เดินเข้าไปโบสถ์ที่2ชื่อว่าพระนอนเกตทะลุซุ้ม คุณผู้ชมทำบุญที่นั่น เอาหมอนไปวางที่นั่น ไม่ต้องเตรียมไปที่บ้าน ไม่ต้องเตรียมจากที่บ้านไป เพราะว่าทางวัดราชโอรสได้เตรียมให้คุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตรงนี้แหละครับ เคล็ดลับสำคัญที่สุด เดินมาคุณผู้ชมจะเห็นแท่นที่ประทับของรัชกาลที่ 3 ในขณะที่ท่านดูงานสร้างวัดราชโอรส ครั้งนี้คุณผู้ชมก้มกราบท่านสักครั้งหนึ่ง เรามีเงินซื้อพวงมาลัยสวยๆสักพวง ไปสักการะท่าน บอกท่านว่าข้าพเจ้าทำธุรกิจ เริ่มทำธุรกิจครั้งนี้ หรือทำธุรกิจมานานแล้ว ขอให้การสักการะบูชารัชกาลที่ 3 ครั้งนี้ จงประสบความสำเร็จอย่างที่สุด แล้วนำเงินนำทองนำกำไรมาสู่ข้าพเจ้า และเงินบางส่วนที่ได้จากกำไรนี้ ข้าพเจ้าจะหมั่นทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เอาเท่านี้ทำเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม แล้วเรื่องต่างๆที่มันอีลุงตุงนางเข้ามาพัวพันทำไมมันแก้ยากเหลือเกิน ไอ้ตรงนี้แก้ไม่ได้ ไอ้นั่นคุยกับไอ้นี่ไม่รู้เรื่อง ทุกอย่างจะถูกปลดล็อกทั้งหมด ด้วยพลังแห่งบุญ ขอให้คุณผู้ชมตั้งมั่นไพ่รัตนะบอกแล้ว เราทำอะไร เราทำง่ายๆนะครับ แต่ขอให้ตั้งใจ ขอให้ออกมาจากหัวใจ ไม่เป็นไรคนอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้เดินทางมากรุงเทพแต่ถ้าใครขับรถไม่เกิน2ชั่วโมง ในเดือนนี้นะครับชาวราศีพฤษภเดินทางไปกราบสักการะหลวงพ่อเบาเอิงและรัชกาลที่3ทำความสะอาดบ้านเรือนสักครั้งหนึ่งใครอยู่ต่างจังหวัดทำบุญที่วัดใกล้บ้านเดี๋ยวเรามาดูไพ่แห่งการทำบุญกันว่าเราจะทำบุญแบบไหนที่เหมาะกับชาวราศีพฤษภที่สุด ไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมไพ่ใบแรกทำความสะอาดหิ้งพระ ใบที่สอง ทำบุญกับบิดามารดา ใบที่สามทำบุญบรรพชาโอ้โหคุณผู้ชมครับเดือนมีนานี้ไพ่แห่งการทำบุญบรรพชานี้เกิดกับทุกราศีเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ใจคุณผู้ชมครับกลับมาที่ไพ่ใบแรกเห็นไหมล่ะว่าการทำความสะอาดหิ้งพระครั้งนี้นะครับจะได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจวาสนาบางคนยังไม่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยอยู่ที่เดิมมานานแล้วอยากเลื่อนขั้นอยากขยับขยายธุรกิจทำความสะอาดหิ้งพระครับเพราะไพ่ใบที่สองไพ่แห่งการสักการะบูชาคือบ้านเรือนไทยแล้วเผอิญบวกกับ ไพ่ทำความสะอาดหิ้งพระในครั้งนี้คุณผู้ชมครับทำความสะอาดหิ้งพระสักครั้งนะครับเชื่อผมใครทำแล้วก็ขอให้ทำอีกได้ปีใหม่ทำแล้วตรุษจีนทำแล้วครั้งนี้ทำอีกสักครั้งใครยังไม่ทำมีโอกาสก็ทำสักครั้งหนึ่งนะครับทำความสะอาดหิ้งพระเสร็จตี่จู้ประจำบ้านนะครับปัดฝุ่นนะครับเอาผ้าสะอาดสะอาดชุบน้ำทำความสะอาดสักนิดหนึ่งศาลพระภูมินะครับศาลพระสยามเทวาธิราชศาลตายายทำความสะอาดสักครั้งหนึ่งจะได้เปิดโชคเปิดลาภผมบอกแล้วว่าประตูมหาสมบัติเปิดกับชาวราศีพฤษภแล้วอย่าลืมนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดเลยขอให้ชาวพฤษภนะครับตั้งใจทำตั้งใจทำเชื่อผม และตรงนี้จะทำให้ปลดล็อกพันธนาการต่างๆที่เป็นอุปสรรคกับชาวพฤษภได้อย่างแน่นอนฮะใบที่สองทำบุญกับบิดามารดาเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับท่านใดคุณพ่อคุณแม่อยู่กับท่านนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดเสาร์อาทิตย์นี้เดินทางไปกราบท่านนะครับไป พาท่านไปทานอาหารนะครับพาท่านไปทำบุญที่วัดนะครับ เล่าเรื่องราวต่างๆให้ท่านฟังเล่าสิ่งดีๆให้ท่านฟังทำให้ท่านรู้สึกถึงความรักจากคุณผู้ชมส่งตรงไปถึงบิดามารดาหรือผู้มีพระคุณของชาวราศีพฤษภทำแบบนี้ความกตัญญูเนี่ยแหละครับความกตัญญู ที่ผมบอกว่าทำกับพระในบ้านก่อน ดูแลพ่อแม่ของท่านให้ดี ตรงนี้แหละครับคุณผู้ชมจะทำให้เราอะรอดพ้นจากอุปสรรคได้ท่านพรท่านศักดิ์สิทธิ์นะพ่อแม่เวลาเราไปหาท่านเนี่ยท่านก็จะให้พรให้ศีลให้พรเราเวลาเราจะกลับมาทำงานที่กรุงเทพนะฮะหรือเราออกมาอยู่อีกบ้านหนึ่งแล้วเวลาเราจะกลับท่านก็ให้ศีลให้พรบางทีท่านก็อาจจะให้สตังค์ชาวราศีพฤษภได้เช่นกันนะครับผมจะบอกเคล็ดลับกับชาวพฤษภให้ครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านมีโอกาสนะครับเปลี่ยนปลอกหมอนผ้าปูที่นอนให้คุณพ่อคุณแม่สักนิดหนึ่งเอาใหม่ๆหอมๆเลยแล้วอันเก่าเอาไปซักให้ท่านเดี๋ยวนี้นะครับมันง่ายไม่ต้องไปเหนื่อยไปหยอดเครื่องซักผ้าง่ายๆพอเสร็จแล้วแห้งเลยหรือถ้าใครมีกำลังบอกว่าร้านเครื่องซักผ้าเนี่ยฉันว่าฉันซักสะอาดกว่านะอาจารย์ทำเลยครับคุณผู้ชมทำตรงนี้นะครับให้ประเสริฐนะครับทำสิ่งดีๆให้ท่านให้ท่านนอนที่นอนใหม่ๆเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนปลอกหมอนใครจะไปรู้ครับการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเปลี่ยนปลอกหมอนครั้งนี้เวลาท่านพลิกเบาะขึ้นมาพลิกฟูกขึ้นมานะครับท่านอาจจะเจอเงินเป็นแสนอยู่ในนั้นก็ได้โหทีนี้สมปรารถนาทุกประการแต่ผมพูดเล่นนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปหยิบมาหรอกครับท่านเก็บให้เราเนี่ยแหละทำความสะอาดนะครับชาวราศีพฤษภดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีและตรงนี้จะเป็นพรอันประเสริฐแก่ชาวพฤษภอย่างแน่นอนครับใบสุดท้ายทำบุญบรรพชาคุณผู้ชมดูให้ดีนะผมพูดแบบหลายราศีมากเลยนะบางครั้งมันมีบวชปลอมนะครับแยกแยะให้ดีเวลาเราไถฟีดในมือถือเราจะเห็นว่าเฮ้ยบวชจริงหรือบวชปลอมให้ดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้สำคัญนะครับบางทีผมเห็นมันยืนอยู่ 3-4 คนแม่งบวชมา2 ปีแล้วมันยังเขียนอยู่เลยทำบุญบวชหน่อยอยากบวชมากนะครับดูดีๆนะครับว่าน่าเชื่อถือหรือเปล่าถ้าน่าเชื่อถือคุณผู้ชมทำบุญได้เลยครับ5 บาท 10 บาทการทำบุญบวชครั้งนี้ก็เสริมดวงชะตาให้แก่ชาวพฤษภได้เช่นเดียวกันเห็นไหมล่ะว่าไม่ต้องไปทำพิธีที่ไหนเลยคนมาดูดวงกับผม ผมเล่าไป 2-3 ราศีแล้ว อาจารย์ ไปดูดวงมา ไอเนี่ยไอเจ้าพิธีเนี่ยมันบอกว่ามันเคยเป็นผัวอีชั้นเมื่อชาติที่แล้ว คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเคยเจอมุกนี้นะหรือเวลาคุณผู้ชมไปทำพิธีหรือเจอเจ้าพิธีที่ไหนหรือเจอคนทักคุณผู้ชมแบบนี้นะ ว่าชาติที่แล้วเคยเป็นแม่เป็นลูกเป็นพ่อเป็นลูกเป็นผัวเป็นเมียคุณผู้ชม นึกในใจไว้เสมอเลยว่าไอ้คนที่พูดแบบนี้แม่งคือมิจฉาชีพอย่าไปเชื่อมัน ผัวเมียเราอยู่ที่บ้านลูกเราอยู่ที่บ้านพ่อแม่เราอยู่ที่บ้าน ไม่ต้องไปคิดเรื่องอดีตชาติแต่ถ้ามันพูดแบบนี้คุณผู้ชมบอกไปเลยว่าจริงเหรอเราเป็นผัวเป็นเมียกันเหรองั้นฉันขอยืมตังค์สัก 5,000 สัก 10,000 สินะแต่จะใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะจริงเหรอเป็นแม่เป็นลูกเป็นพ่อเป็นลูกกันฉันขอยืมตังค์สัก 5,000 สัก 10,000 สิ ยืมเงินแม่งเลยครับคุณผู้ชมเอาตังค์มันก่อนก่อนที่มันจะหลอกคุณผู้ชมทำพิธีจำไว้นะครับว่ากรรมเนี่ยเราเป็นคนก่อฉะนั้นเราต้องเป็นคนแก้ดูแลบิดามารดาให้ดีทำบุญลดความตนีสวดมนต์อุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลนั่งสมาธิบ้างวันละ1 นาทีวันละ2 นาที กรรมต่างๆก็จะเบาบางลงพิจารณาดูข้อผิดพลาดว่าครั้งหนึ่งฉันเคยทำอะไรผิดฉันครั้งหนึ่ง เราเคยทำให้ใครเสียใจมีน้ำตาครั้งหนึ่งเราเคยทำให้ใครต้องเลือดตกยางออก ขออภัยเขาครับ แล้วแบ่งบุญกุศลนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทำอย่างนี้อยู่เป็นนิจและเป็นประจำ ผมบอกแล้วว่า ไม่มีใครแก้กรรมให้คุณผู้ชมได้ มีแต่ตัวคุณผู้ชมเองเท่านั้นที่จะแก้กรรมตรงนี้ได้บางทีกรรมตรงนี้มันแก้ไม่ได้แต่เราต้องทำความดีเพื่อให้ความดีตรงนี้ลดทอนกรรมต่างๆให้เบาบางลง ฉะนั้นใครจะมาพูดกับชาวราศีพฤษภว่าชาติที่แล้วเป็นแม่เป็นลูกกันเป็นผัวเป็นเมียเป็นพ่อเป็นลูกกันยืมตังค์แม่งก่อนเลยครับก่อนที่มันจะหลอกเราทำพิธีจำไว้นะครับว่าสามีและภรรยาเราอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เราอยู่ที่บ้านลูกชายและลูกสาวเราอยู่ที่บ้านไม่มี ผัวเมียพ่อแม่ลูกในอดีตชาติอยู่กับปัจจุบันองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่าจงอยู่กับปัจจุบัน แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาถึงตอนนี้แล้ว ผมอยากให้ชาวราศีพฤษภพิมพ์คำว่าราศีพฤษภให้ผมสักครั้งหนึ่งในขณะที่ผมทำบุญสวดมนต์และนั่งสมาธิผมจะอุทิศบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของชาวราศีพฤษภทุกท่านครับ